ครับผมจะใช้ด็อกเตอร์ในการ วิเคราะห์ปัญหานะครับไอ้ Super Cub คันนี้นะครับ เปิดกุญแจดูนะครับ อันนี้คือคันที่ผมลงคลิปเรียวไปนะครับ ที่ว่าอาการหัวคันเร่งหายนะครับผมต้องเร่งให้ข้ามรอบนะครับพอเข้าตรง มาเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ เป็น Honda นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟกลมนะครับ เข้าไป step 45นะครับผม แรกเราเข้าไปนี่นะครับดูมอนิเตอร์ก็ได้ครับนี่ครับLTF อยู่ที่ 0.952 นะครับ ถ้าใครไม่มีระบบนี้ใช้ตัว Smart Garage ก็ไปดูมอนิเตอร์ธรรมดาก็ได้นะครับ นี่ครับนี่รถยังไม่ได้ติดเครื่องนะครับ หลักๆเราก็มาดูเนี่ยครับโหมดก็ไปอยู่ที่โหมด0นะครับ LTF 0.952R นะครับเดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ LTF ลดลงมาอยู่ที่ 0.733 นะครับนี่ครับ ติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังนะครับ นี่ครับ คือ รถหัวฉีดนะครับให้เราสังเกตตัว LTF เป็นหลักก่อนนะครับถ้าเรายัง ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับให้เราจับจุดมันก่อนนะครับ คืออาการเนี้ย ผมเห็นผมก็พอวิเคราะห์ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับว่าอันนี้ผมดับเครื่องไปแล้วนะครับ LTF มันลดลงเนี่ยคือ รถคันนี้ครับ มีโอกาส อันนี้ยังไม่ติดนะครับ ยังไม่ได้ติดเครื่องนี่ครับตอนนี้อยู่ที่ 0.92 พอติดไปลงมา 0.7 คือ ถ้าตามหลักให้ผมวิเคราะห์คือรถคันนี้ครับมีโอกาส กองตันนะครับ พอกองตันเกิดอากาศเข้าได้น้อย LTF ก็เลยสั่งลดนะครับเพราะน้ำมันมันหน้านะครับอากาศเข้าได้น้อย ตัว LTF นี่จะเป็นตัวชดเชย ควบคุมน้ำมันให้เหมาะสมกับรถนะครับตอนนี้ มันลดมา พูดง่ายคือ LTF ก็เหมือนเบอร์น้ำหนูแล้วครับ มันมี ลดมีเพิ่มได้ ตอนนี้มันสั่งลดครับ เพราะว่าน้ำมันมันหนาเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปดู ผมจะถ่ายหรือกองมาให้ดูอีกทีนะครับ ว่ากองตันจริงๆอย่างที่ผมพูดไหมครับ นี่ครับ สภาพกอง หลังจากที่ถอดมาครับ โอ้โห ตันมากครับ มีแต่ฝุ่น มีแต่ขี้ดินนะครับ เนี่ยคือไม่รอดอะไรแล้วนะครับ แสงเสริงเนี่ยครับ คือถ้ามองด้วยตาเปล่านี่จะหนักกว่าในกล้องนะครับ ในกล้องก็จะมองเนี่ยครับ แต่สภาพนี้ยังไงก็ตันแน่นอนครับผม ถ้าคลิปผมมีประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามเพจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รับรองมีทริคดีๆมานำเสนอ มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกมากมายครับผม สวัสดีครับ